ตอนนี้ไปพระสงฆ์ก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะเจ้าภาพและท่านผู้มาร่วมงานทั้งหลาย ตลอดถึงเป็นสิริมงคลแก่สถานที่แห่งนี้ด้วย ให้เจ้าที่เจ้าทางณสถานแห่งนี้มีลุกขเทวดา ภุมมเทวดาอากาศเทวดาด้วย ได้อนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพและท่านผู้มาร่วมงานทั้งหลายเป็นลำดับไป
รัตนาทยาสสาธุกังนะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตุตยาส
เว
นารัตจิตายาติเกภวสมิงเตขินาปิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเดวมนุสสานังพุทโธภควาติ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งจตุปัจจัย
ซึ่งจตุปัจจัย
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ถวายแด่พระสงฆ์
ถวายแด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งจตุปัจจัย
ซึ่งจตุปัจจัย
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติแก่ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ตลอดถึงคุณบิดามารดา
ตลอดถึงคุณบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เทวาอารักษ์
เทวาอารักษ์
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
ศัตรูหมู่มาร
ศัตรู หมู่มาร
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
จงมีส่วนได้
จงมีส่วนได้
ในกุศลผลบุญ
ในกุศลผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำนี้
ได้กระทำนี้
สิ้นกาลนานเทอญ
ซึ่งกาลนานเทอญ
สา ธุ
อ่าเปิ้ลก็ได้โต๊ะโต๊ะก็ได้
อ่า ไม่เป็นไรได้ทั้งหมด อาสาธุพร้อมกันสาธุ
ในโอกาสนี้นะที่อาจารย์ได้เดินทางมา ที่ร้านอาหารไทย สาขา ที่สองของโยมป้าน้อยนะ ซึ่งโยมป้าน้อยสาขาที่หนึ่งคือ ร้าน
รักไทย
รักไทยนะ แต่ชื่อทางภาษาอังกฤษก็คือ White Horse นะ คือร้านนี้ เป็นประเพณีธรรมเนียมเพราะว่าโยมป้าน้อยนี้มีศรัทธามาเมื่อสองปีที่แล้ว ก่อนที่โควิดจะเกิด ก็ได้ภาวนาท่านอาจารย์ว่า ให้ท่านอาจารย์มาทำบุญที่ร้านใหม่คือ White Horse นะ ป้าน้อยนี้เป็นบุคคลตัวอย่าง ที่พวกเราชาวไทย ในต่างแดนไม่ว่าเราจะอยู่ในประเทศใดๆก็ตาม มีความ มีธรรมะคือความโอบอ้อมอารี ที่พวกเราจะต้องถือว่าเป็นบุคคลที่มีจิตใจ โอบอ้อมอารี นะกับนักศึกษาบ้างกับคนไทย ก็ให้มีงานมีการช่วยเหลือคนไทยที่ ลำบากกันในช่วงโควิดกัน สิ่งเหล่านี้แหละเป็นเสน่ห์มหานิยมของเราชาวไทย ซึ่งหลายๆท่านที่ดูในรายการนี้ก็ เมื่อเห็นแล้วก็คิดถึงตัวเอง นะอย่างที่อาจารย์พูดไว้ในไลฟ์ เฟซบุ๊ก ว่าความเป็นไทยของเรานั้นหรือว่าชาวพุทธของเรานั้น มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพวกเรา เราจะอยู่ในที่ใดของประเทศก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะอยู่ในสแกนดิเนเวีย นิวซีแลนด์ นอร์เวย์ ทั่วโลกแหละ เนี่ย ให้เราระลึกนึกถึงว่า พระสงฆ์ที่ท่าน เดินทางมา อยู่ในประเทศนั้นๆ เป้าหมายของท่านจริงๆก็คือเป็นขวัญและเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา อย่างวันก่อนที่อาจารย์ไปที่โรงแรม สยามไทยสมาย อันนั้นก็เป็นตัวอย่างเหมือนกัน แท้ที่จริงแล้วคุณธรรมของพวกเรา ที่เราได้รับการ สืบทอดมาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย จากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็คือ ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหาร จะมีในพวกเราอยู่เสมอ นะ อ่าแต่ถ้าเรายิ่งปฏิบัติเข้าไปอีก ทานอย่างวันนี้เราจะเห็นได้การให้แบ่งปัน ศีลคือตัวเรา หนึ่งหัวสองแขนสองขา ศีลนั้นคือตัวเรา เราต้องเป็นผู้ดูแล นะ เอ่อตัวเราเอง ธรรมะที่อยู่ในใจของเราในการที่จะดูแลก็คือฮิริ โอตปะ ความเกรงกลัวต่อบาป นั่นน่ะมันชั้นในนะ นั่นตัวศีล ชั้นนอกที่เราไปขอพระเวรมณีเวรมณีอันนั้นก็คือศาสนพิธี ศาสนพิธีก็มีอยู่ในพุทธคริสต์อิสลาม นะ อันนั้นเป็นเปลือก นะ การทำจิต meditation สมาธิ นะ เป็นกระพี้ ความหลุดพ้นคือความปล่อยวางไม่ยึดติดอันนั้นเป็นปัญญา ฉะนั้นเมื่อเช้าได้ปรารภขึ้นมาบ้างว่า อาจารย์มาที่นี้ในปีนี้ก็คือการทำสิ่งที่เป็นของใหม่ นะคือ New Normal วัด เราทำความเข้าใจให้แจ่มแจ้ง วัดในที่นี้เราอย่าเอามาตรฐานของเมืองไทย มาอยู่กับเมืองนอก นะ แต่วัดที่พระพุทธเจ้าต้องการสอนให้เราเข้าถึงจริงๆก็คือวัดใจ วัดยังไงล่ะราคะโทสะโมหะมันเกิดขึ้น อารมณ์เราไปแตกนั่นคือโทสะ นะ ทุกคนมีไม่ว่าอยู่ในบ้านไม่ว่าอยู่ในร้านไม่ว่าอยู่ที่ใดก็ตาม ในประเทศใดก็ตาม แต่เราไม่รู้ตัวกันไง เพราะเราไม่ฝึกกัน ฉะนั้น สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระเจ้าต้องการให้เราฝึก ไม่ว่าขั้นเริ่มต้นเบสิกเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดก็คือสติ ระลึกได้ว่าเราเป็นอะไรตอนนี้ เราเกิดความสุขหรือเกิดความทุกข์ ความสุขและความทุกข์นั้นอยู่ที่ข้างนอกหรือก็เปล่าเลย อยู่ที่ใจเรา เราเห็นตาเราเห็นหูเราฟัง นะแล้วพอใจไม่พอใจมันก็จะวิ่งเข้าไปหา จิตใจของเราซึ่งเป็นอารมณ์ใช่ไหมที่เรามีสติแล้วก็เห็นว่า อารมณ์ของเราที่มันกำลังจะโกรธน่ะ มันก็คำดาวลง นะจะโกรธแรงๆก็เป็นโกรธค่อยๆจากโกรธค่อยๆก็หายไป ความพอใจและไม่พอใจก็เช่นเดียวกัน นะฉะนั้นการทำสมาธินี่ไม่ใช่ว่าเราจะต้อง สำคัญมั่นหมายไปยึดติดยูนิฟอร์ม ซึ่งอาจารย์พูดอยู่เสมอว่าเราไปยึดติดว่าต้องนุ่งขาวห่มขาวต้องนั่งระเบียบเรียบร้อย ถูก นะ นะแต่ในของอาจารย์นี่ทั้งสองอย่าง ทั้งอยู่ในยูนิฟอร์มและนอกยูนิฟอร์ม ก็คือการมีสติระลึกรู้นะ อย่างเราเคลื่อนไหวไปมายังไงนี่ ก่อนนอนตื่นนอน อย่างที่อาจารย์พูดในสมาธิกับชีวิตประจำวันนะ ใน YouTube หรือ Facebook ของวัดป่าห้วยลาดหลายๆ หลายๆที่ที่อาจารย์พูดไว้ คืออยากจะให้ปรับเปลี่ยนซะ วกกลับมาพูดถึงเรื่องวัดทีนี้ วัดจริงๆก็คือใจเรานั่นแหละ ทั้งต้นเลย ถ้าจิตใจเราสบายอย่างวันนี้เรามานี่ ทุกคนจิตใจฟูนะ ไม่ได้เลือกว่าคุณรวยนะ ไม่ว่าไม่ได้เลือกว่าคุณจนนะ ไม่ได้เลือกว่าคุณทำงานรับจ้างนะ อย่างพ่อครัวแม่ครัวพวกนี้นะ คุณมีจิตใจฟู เห็นไหม อันนั้นแหละ อันหนึ่ง อันดับหนึ่งเลย แต่พวกเราไม่เข้าใจ เราไปคิดว่าตัวอาคาร ศาลาว่าการ หอระฆังใบละกาที่ฟ้าอะไรทุกอย่าง อันนั้นใช่ในประเทศไทย แต่ในต่างประเทศแล้ว อาจารย์อยากจะขอเสนอแนะให้พวกเรารู้ว่า การทำบุญในยุคนี้สมัยนี้ซึ่งโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นนี่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงกันหมดจากหลายๆท่านที่มีอันจะกินก็หมดเนื้อประดาตัวนะ นี่ภัยอันตรายอันนี้เกิดขึ้น อย่างผู้ที่ฟังรายการอาจารย์ถ้าฟังแล้ว ที่เมืองไทยเขาก็จะมีหลัก ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเป็นธรรมดานะ เราจะไปคิดตีโพยตีพายว่าคนนั้นเป็นคนปล่อยเชื้อ เชื้อโรครุ่นนั้นรุ่นนี้ออกมา อันนั้นมันมโน ความเป็นจริงแล้วมันไม่รู้ใคร แต่สิ่งเหล่านี้เป็นของใหม่ไหม ไม่ได้ใหม่เลย ครั้งพุทธกาลของเรานั้น เมืองเวสาลีเกิดภัยพิบัติโรคห่า พระพุทธเจ้าได้เจริญพุทธมนต์แบบวันนี้แหละ เราทำนี้แหละ เจริญพุทธมนต์นะ รัตนสุตตัง ให้พระอานนท์เป็นผู้เจริญ นั่นมันมีที่มาต้นแบบ ไม่ใช่ว่าเรานอกคอกนะ หรือเราทำกันขึ้นเองมา ไม่ใช่นะ นะ อันนั้นการระงับโรคหา ฉะนั้นภัยพิบัติ ตั้งแต่อาจารย์อยู่ที่เมืองไทยอาจารย์ก็ทำ ก็สมเด็จพระสังฆราชท่านก็มีรับสั่งให้พระสงฆ์ทั่วประเทศ เจริญรัตนสุตตัง ประเทศไทยเราจึงอยู่ได้มาทุกวันนี้นะ ก็ด้วยบุญคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เออ อย่างนี้ ฉะนั้นเราที่เป็นคนไทย เมื่อเราระลึกรู้ได้อย่างนี้ อาจารย์มาเห็นแล้ว คนไทยใน Cambridge นี้รักใคร่กันดีนะ เออ พึ่งพากัน ก็ด้วยการที่มีผู้นำเป็นหลักนะ อันนี้แหละ ใดๆก็ตามธรรมะที่จะเกิดขึ้นคือ ถ้าเราทำลงไปเพื่อโชว์ power โชว์หน้าเรา โชว์เกียรติยศ คนชม ทำบุญ มากจริงแต่ได้น้อย แต่ไม่มีใครเห็นเลย แต่เราภูมิใจอยู่ อันนั้น สิ่งที่อยากจะให้ผ่านตรงนั้นไปซะ ภาพลวงตาอันนั้นนะ เราติดโลกธรรมแปดกัน เราทำดีแทบตายแต่ไม่มีใครชม ก็ไม่ได้บุญ เราไปคิดกันอย่างนั้น ซึ่งอาจารย์ทำมาโดยปกติของอาจารย์แล้ว ทำเป็นตัวอย่างด้วย ทั้งสอน ด้วยวาจา ทั้งกระทำด้วยทางกายนะ อย่างตัวอาจารย์เองนี่ อย่างใครๆก็รู้ว่าตัวอาจารย์ที่อยู่ประเทศไทย เป็นผู้ให้ นะ ในปีนี้ก็สร้างโบสถ์สิบบาท สร้างสิบโบสถ์ในรัชกาลที่สิบที่เมืองไทย นะ เอ่อ เรื่องถวาย ปัจจุปัจจัยญาติโยมที่ให้มานี่ ไม่ใช่ของอาจารย์นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ใช่ของอาจารย์นะเนี่ย ของโยม บุญของโยมนะเนี่ย ไม่ใช่บุญของอาจารย์ อาจารย์ไม่ได้มาเอาบุญ แล้วก็ไม่ได้มาเอาบาป ใครจะนินทาอาจารย์ว่า เอ้ย show off โชว์พาว อยากเด่น อยากดัง ต้องการแสง ต้องการเสียง เขาก็ว่าไป เรื่องของเขา นะ อันนี้คือสิ่งที่เรา พูดและเราสอนให้ได้ว่า การอยู่เหนือโลกธรรมแปดนะ มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องทำกันทุกคน สิ่งใดก็ตามที่เราทำลงไป ซึ่งหลายๆครั้ง ที่เราไปงาน กฐินที่วัดป่าเทศรังสีในสนามฟุตบอลน่ะ แท้ที่จริงอาจารย์ต้องการสอนพวกเรานะ ให้เป็นคนเปิดใจ โอเพน เป็นผู้ให้นะ แล้วอาจารย์พูดอยู่เสมอว่าเป็นเสน่ห์ เป็นมหานิยม ฉะนั้นพวกเราที่ทำธุรกิจในทุกๆธุรกิจแหละ อาจารย์พูดได้เลย นะ บุญ บุญ หนุนนำไปเพื่อ business ถ้าไม่มีบุญเป็นพื้นฐานแล้ว นะ business เนี่ย ไปไม่รอดหรอก เห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบ ถ้าเป็นเจ้าของบริษัทห้างร้านก็กดขี่ข่มเหง เจ้าหน้าที่พนักงานเพื่อจะให้กำไรมากๆ ไม่ใช่ นะ ไปไม่รอดอย่างนั้น ฉะนั้นยิ่งให้ยิ่งได้ อาจารย์บอกเลย ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งละยิ่งรวย อย่างโยมจะเห็นได้ว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่ที่ไปโรงแรมมาเขาถวายรถให้นะ เพราะอาจารย์เคยถวายโยม นะ อยู่เมืองไทยอาจารย์ถวายไม่รู้กี่สิบคัน สิ่งที่อาจารย์ทำไว้มันต้องเกิดกับอาจารย์ จริงไหมโยมเปิ้ล ทำอะไรไว้มันต้องเกิด เราปลูกกุหลาบมันก็ต้องเกิดเกิดเป็นกุหลาบ เราปลูกข้าวมันก็ต้องเกิดเป็นข้าว เราทำความดีไม่มีใครชม เราก็รู้นี่ว่าเราทำความดี ไม่ต้องชมหรอกนะ อันนี้คือความลึกซึ้ง ส่วนสมาธิทีนี้ ก่อนนอนล้มหัวลงไป นึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆ นึกพุทโธพุทโธดูลมหายใจ สักประเดี๋ยวก็หลับ แต่ถ้าเราไม่ฝึกอย่างนี้นะ อย่างโรคโควิดเกิดขึ้นมาเนี่ยคิด ฉันจะเป็นยังไงไหม ฉันฉีดฉีดยาแล้วจะโดนอย่างนั้นหรือเปล่า เอาไปมาในประเทศไทยเนี่ย อย่างที่อาจารย์จากมาเนี่ยนะ มีหลายคนที่เป็นอย่างนี้ที่ไม่ได้ฝึกกันนะ เป็นโรคจิตโยม เพราะจิตวิตกไง ออกไปไหนก็ไม่ได้ อยู่แต่ในบ้าน เกิดโรคซึมเศร้าเห็นไหม ทางหมอแพทย์เขาบอกกันทุกวันนี้ เลิกซึมเศร้า เพราะอะไรโรคซึมเศร้าเนี่ย มันคิดน้อยอกน้อยใจอยู่ในอารมณ์เดียว เหมือนกับแผ่นเสียงตกว่างไง ทำไมต้องเป็นฉัน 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 แทนที่เราจะเอาทำไมต้องเป็นฉันเป็นฉัน มาฝากไว้กับพุทโธ เมื่อเขามีข่าวบุญการกุศลก็ออกมาทำบุญกับเขา เนี่ย กลับไปบ้านก็มีที่พึ่งคือสมาธิ กับชีวิตประจำวัน ก็อยู่ได้ พึ่งได้ แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกันแหละ ถ้าไม่มีหลักตรงนี้นะ เราส่งจิตออกนอกทั่วเลย เอารัสเซียรบกับยูเค ไต้หวันก็เตรียมระเบิด อ่า เกาหลีใต้ก็เตรียมนิวเคลียร์ เราเลยเป็นบ้าก่อนระเบิดจะระเบิดกัน เนี่ย แล้วก็ส่งข้อมูลมอมเมากัน ในสังคมโลกโซเชียล ซึ่งยุคนี้เป็นกันมากเหลือเกิน ฉะนั้นถ้าใครไม่มีหลักในเรื่องนี้นะ ทานศีลภาวนา นะ แล้วพ่อแม่ก็จะไปติเตียนลูกเต้า เพราะคุณไม่จัดเวลาให้เขาอ่ะ นะ ก็จัดเวลาให้เขาดิ เรียกว่าเป็นผู้สั่งสอนลูกเต้าได้ แล้วจะไปโทษโลกโซเชียล ไม่ได้ หรือจะไปโทษคนซัมซุง ไม่ได้ หรือจะไปโทษ เอ่อ YouTube ไม่ได้ ต้องดูแลตัวเองและดูแลครอบครัว แบ่งเวลา เวลานี้เวลาดูหนังสือ เวลานี้เวลาเล่นเกม นะ อะไร ก็จัดระเบียบให้เขาดิ แม้แต่สมาธิก็เหมือนกัน เวลาทำธุรกิจก็คือธุรกิจ เวลาเข้าห้องนอน หัวล้มถึงหมอนก็นึกถึงภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆ มีเวลาไหว้พระสวดมนต์แล้วก็หลับ ตื่นขึ้นมาจิตใจก็ผ่องใส เมื่อจิตใจผ่องใสแล้วก็มีโอกาสที่ในการเจรจา เป็นที่รักใคร่ของคนที่อยู่รอบๆข้าง ใช่ไหม มีความเมตตากับลูกน้อง สิ่งเหล่านี้แหละเป็นบุญและธุรกิจอยู่ร่วมกันนะ ถ้าใครจะแย้งอาจารย์ก็แย้งได้นะ บอกว่าไม่จริงอ่ะอาจารย์ไม่ใช่ นี่เหมือนน้ำโคคาโคล่านิยม เนี่ย มองโยมมองเห็นเป็นสีสีดำนี่ ถ้าเราสามารถแยกสีดำกับสีขาวของโคคาโคล่าได้ อันนั้นแหละคือสิ่งที่อาจารย์ต้องการให้พวกเราแยกกัน แต่เราเห็นมันผสมกันแล้ว ปนกันแล้ว เราก็เลยบอกว่ามันเป็นสีนี้ แท้ที่จริงเนี่ยมันละเอียดลงไปกว่านั้นก็คือ น้ำขาวโคล่าดำด้วยสารผสมนะ อย่างนี้สิ่งที่อาจารย์พูดในวันนี้ก็คืออยากให้ชาวพุทธของพวกเราที่อยู่ในทุกๆประเทศ ได้มีความระลึกนึกได้และคิดแยกแยะ อย่าไปเหมารวม อย่าไปเหมาเข่งนะ พระไม่ดี วัดนั้นไม่ดี วัดนี้ไม่งาม ไปอย่างโน้นอย่างนี้ เราไปทำอะไร ไปวัดนะ ไปทำอะไร นะ บุญ บุญคืออะไร บุญคือใจเราผ่องใสใช่ไหม แต่เราไปแก้ไขพระซะทีนี้ อ้าว อย่างหลายๆวัด อย่างหลายๆประเทศที่ส่งข้อมูลมาให้อาจารย์ตั้งแต่ประเทศไทยบอก วัดนั้นก็ให้อยากเป็นอย่างนี้ วัดนี้ โยมทำไมไม่ไปบวชเอาซะล่ะ นะ เออ ทำไมไม่ไปบวชเอาซะล่ะ อยากจะให้เป็นไป ให้พระเป็นอย่างนั้น ให้พระเป็นอย่างนี้ ลองมาลองมาบวชดูสักพรรษาไหม เออ ก็จะรู้ดี อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นอาจารย์จึงไปพูดในที่หลายๆแห่งว่า พุทธบริษัทสี่นี่ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาเนี่ย นี่คือการทำงานร่วมกัน พระพุทธองค์ท่านมองเห็นอนาคตการมาแล้ว ท่านถึงประทานให้พวกเราว่า โยมนะ มีหน้าที่ที่จะ support พระสงฆ์นะ พระสงฆ์มีหน้าที่ที่จะปฏิบัติจิตตสิกขา รู้เรื่องความเป็นไปต่างๆนานา บาปบุญคุณโทษสุขทุกข์ และมาสอนโยม เพราะพระสงฆ์ไม่มีหน้าที่การงานในการที่จะทำมาหากินไม่ยุ่งยาก ให้เรียนรู้ทั้งในป่า ไปฝึกตัวเองในป่าในดง ให้แก่งกล้า ให้รู้รอบ แต่เอาอีกล่ะ พระสงฆ์ที่เราไม่รู้จริง เหมือนเสานี่นะ มีสี่ด้าน โยมมองทางด้านนั้น โยมมองทางด้านนี้ โยมมองทางด้านนี้ พระมองทางด้านนี้ เสาต้นเดียวกันนะ แต่จะให้เป็นอันเดียวกัน เอาละเกิดวิวาทะขึ้นมาทันทีเลย ฉะนั้นคำว่าพุทธองค์นี้เป็นพระสัพพยูรู้แจ้งสามแดนโลกธาตุนี้ก็คือการที่ท่านมีพระปัญญารู้รอบในกองในกองสังขาร สังขารก็คือรูปสังขารและนามสังขารนะ ท่านรู้รอบจึงได้กลายเป็นพระสัพพัญญู มีความหมายเช่นนั้น ฉะนั้นพวกเราที่เป็นผู้ที่เป็นชาวพุทธต้องศึกษา ฟังไว้ก่อนนะ ฟังหูไว้หู อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเอาทั้งหมด อันนี้ดี อันนี้เลวนะ ธรรมะของพุทธองค์จริงๆนี่ คือธรรมชาติธรรมดา อย่างประเทศอังกฤษนี่มีอากาศอย่างนี้ แต่เราจะไปคิดให้ประเทศอังกฤษมีอากาศอย่างเมืองไทย ไม่ใช่แล้วนะ เกิดความขัดแย้งในใจของเรา เข้าเป็นอย่างนี้เมื่อกี้นั่งรถมา คุยกันเรื่องระเบียบ <coughs> ความเป็นระเบียบของประเทศอังกฤษนะ อันนี้เราชื่นชม แต่ความหลอยถ้อยของประเทศเรา <laughs> คือมั่วได้ทุกที่ <laughs> มันเป็นสุดโต่งนะ ถ้าไปมองเทียบกับพุทธเจ้าเราทีนี้ สุขขันลิกานุโยคคือประเทศเรา อัตตกิลมถานุโยคคือประเทศอังกฤษ มันสองข้างเด้ เราที่มาอยู่ที่นี่เราทำยังไง เรามาประเทศอังกฤษเราก็ทำตัวเหมือนประเทศอังกฤษดิ เคารพระเบียบวินัยเขาดิ นะ ขับรถไม่ตาม limit เขา ไม่แซงหน้าแซงหลังปาดซ้ายปาดขวาเหมือนเหมือนบ้านเรา <laughs> แต่ถ้าเรากลับไปเมืองไทย เราก็ใช้มาตรการเมืองไทยคือแซงไปอุตลุดเลย ทางก็สามเลนแล้วก็ใส่กันเป็นสี่เลนเข้าไป รถพยาบาลก็ไม่ต้องวิ่งละ <laughs> ใช่ไหม ถ้าอาจารย์พูดผิดแย้งอาจารย์ได้นะ เนี่ยนี่คือพวกเรา อาจารย์นึงบอกว่าสบายสบายคือไทยแท้ <laughs> ฉะนั้นเราปรับตัวเข้าแต่ละประเทศนะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ที่พระพุทธองค์ต้องการน่ะนะ พระปัญญาตรงนั้นแหละ นะนี่อย่างนี้ ฉะนั้นการปฏิบัติจึงบอกว่า เอ่อ หนึ่งเป้าหมายหลายหนทาง ซึ่งอาจารย์พูดออกในรายการหลายรายการแล้วนะ หนึ่งเป้าหมายหลายหนทาง ให้มีปัญญา ทำยังไงจิตจึงสงบ บริกรรมยุบหนอพองหนอสัมมาอรหังนะมะพะทะโอมณีปะมีหง เหล่านี้ได้ทั้งนั้นเจ้าแม่กวนอิม ได้ทั้งนั้นขอให้ใจเรานั้นสงบระงับ ใช่เลย ตรงนั้นนะ ถ้าพูดภาษาใหม่ก็ปัง อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เรียกว่าเหมือนกับเราหาเงิน ทางทุกทางเหมือนกับราคาห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาท ก็คือเงินทั้งนั้นแหละ ทางทุกทางก็เหมือนกัน ก็คือ ยอดพีระมิดก็คือความหลุดพ้น ปล่อยวาง อย่างอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่ เอาล่ะ เราอยู่ที่นี่ ถ้าโควิดเกิดขึ้นสองปีนี่ เราบอกไม่เป็นไรเราทนได้ นะ เพราะบุญวาสนาบารมีเรามีเงินเก็บไว้แล้ว เราก็ไม่เดือดร้อน ซึ่งในประเทศไทยนี้มีหลายๆท่านที่หมดเนื้อประดาตัวนะ เพราะโควิดไม่มีเงินระยะยาว support ก็หมดกำลัง ยิ่งลงยิ่งธุรกิจโรงแรมนะ ใหญ่ๆโตๆ สองปีนี่ไม่มีใครมา คนงานต้องจ้างเต็มอัตรา อยู่ว่ามันจะรอดไหม ไม่รอด ก็ต้องผ่อนคนงานลง แม้แต่การบินไทย ที จี ก็เหมือนกัน หลายๆธุรกิจโยม ฉะนั้นเมื่อมันโอเพนแล้วตอนนี้อย่าง อย่างประเทศเราที่สุวรรณภูมินะตอนนี้ แขกเข้า แขกต่างประเทศเข้าวันละ สองหมื่น นี่เห็นไหม เนี่ยมันเป็นนิมิตหมายว่าตอนนี้โอเพนแล้ว ฉะนั้นพวกเราที่รอดกันมาที่ไม่ตายนี่นะ เพราะโรคโควิดนี่ ซึ่งก็เป็นหน้าสิ่งที่เศร้าเหมือนกันว่าโยมสองท่านคือ
คุณพี่สุพรรณี
ผู้พัน
พี่แมว
พี่สุพรรณีและ พี่แมวเอ่อ เป็น ญาติโยมที่อยู่ Cambridge นี้ เห็นไหม ท่านก็ได้จากไปแต่ก็ไม่เป็นไรบุญที่ท่านได้ทำกับพวกเรานั้นก็จะสนับสนุนท่าน ให้ไปสู่สุคติเป็นเครื่องหมายฉะนั้นเราผู้มีชีวิตอยู่เนี่ย เราก็อย่าได้ประมาท เพราะว่ามันไม่ได้ยกเว้นได้ว่าเจ้าของร้าน <laughs> หรือว่าเป็นนาง
เตรียมตัวอยู่แล้วเจ้าค่ะ
หรือว่าเป็นนางพยาบาลไม่ได้ยกเว้นนะหรือว่าเป็นพระสงฆ์นี่มันก็ไม่ได้ยกเว้นนะโควิดนี่ ซึ่งอาจารย์ก็ฉีดไปตามที่เขาให้ฉีดมาสองเข็มก็ได้เดินทางมาอังกฤษฉะนั้นในโอกาสนี้ ที่ได้มีโอกาสมาให้โอวาทกับพวกเราถือว่าสองปี ที่ไม่ได้ไม่ได้มานะทั้งร้าน White Horse และร้าน รักไทยนี่
คิกเกเตอร์
ทิกเตอร์
คิกเกเตอร์ไทยรักไทย
เออ ไทยรักไทย ทำไมไม่ไม่พูดว่าไทย love ไทยล่ะ
ต้องถามคุณป้า
รักไทย
รักไทย อังกฤษเขาออกลุกไทยเพราะว่ามันเป็นตัว
อ่าลุกไทย
L ใช่ไหมคะ
อืม
อ่าเจลุงเจเรมี่ก็ไม่ให้ใช้ตัว R
อืม
เพราะว่ามันเป็นรอเรือเขาบอกว่า
ถ้าจะให้ work จะจะให้ work นะ
ไม่ไม่คือคนอังกฤษเขาก็ถือว่าถ้าดูใช้ตัว R นะมันก็จะเป็นรักบี้แล้วมันก็จะตีกันเขาบอก
เออ
มันต้องให้เป็นตัว L
เออ
เออเขาก็ยังมีความเออยังยังนับถือ
เออเขาเป็นต้นฉบับ ต้นฉบับภาษา
คนอังกฤษก็เลยแปลเป็นลุกเลย
เออก็ เป็นสิ่งที่น่ายินดีและขอ แสดงความระลึกนึกถึงทั้งสองท่านที่ได้จากพวกเราไปนะ ก็เป็นกัลยาณมิตรของพวกเรา สุดท้ายนี้ก็ขอ อำนวยอวยพรให้กับทุกท่านชาวไทยใน Cambridge ผู้มีน้ำใจอันงาม นะช่วยเหลือเจือจานพระสงฆ์องค์เจ้า ที่ได้มา ฉันจักขันที่ร้าน ไทยรักไทยประจำอยู่เสมอด้วยอานิสงส์อันนั้นก็ขอให้คุณป้าน้อยตลอดถึงร้าน White Horse ทั้งสองร้านนี้จงมีความเจริญรุ่งเรือง และเป็นที่สำหรับ นาบุญ ของพระสงฆ์ที่ท่านมาในประเทศอังกฤษ จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองใน บุญทานการกุศลอันตนได้กระทำบำเพ็ญแล้ว จงมีความสุขทุกทิพาราตรีกาลเทอญ
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังอาลังรัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ดุคาโรคาพยาเวลาโสกาสัจจุจุปัตตวาอาเนกอันตรายาปีวินาศสันตุอาเสสโต ชายสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวังสาตาวาสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังคาลังราคันตุสาปเดวตา สาปพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังคาลังราคันตุสาปเดวตา สาปธรรมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังคาลังราคันตุสาปเดวตา สาปสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
เอากล่าวลาพระพร้อมกันอรหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา